ถ้าผมจำไม่ผิดคุณผู้ชมครับคือพี่เกลเนี่ยพี่สอง
ครับ
เขาเป็นนักร้องที่ดังมากเมื่อก่อน
ใช่
แล้วก็แบบทุกคนในรุ่นแบบอาจจะเป็นรุ่นคุณน้าคุณอาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราจะรู้จักพี่เกลเยอะมากแต่เขาร้างเวทีไปนาน
อา ครับ อืม
เหตุผลอะไรที่เขาถึงกลับมาทวงอะไรของเขาคืนแบบนี้แล้วทำไมเขาถึงเลือกเวทีของ The Voice อันนี้ผมสงสัยมากจริงๆนะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่เจริญคุณผู้ชมเองก็อยากจะรู้
อ้าว อยากรู้สิ
งั้นผมว่าเราไปถามพี่เกลพร้อมๆกันเลยครับ
ที่ต้องการเพียงจะลาแต่อย่ามาชี้แจงให้มันมากไป
The Voice เนี่ยเอ่อเป็นรายการนอกใช่ไหมคะคือคอนเซปต์เขาเก๋มากเขาแบบคือเป็นใครก็ได้ แค่ฟังแต่เสียงเขาหันหลังอยู่อะไรซึ่งก็ว่ากันไม่ได้ ตัวเกลเองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกเกลก็ได้ รายการนี้เขาเขาเขาเลือกจากเสียงจริงๆ
This one's for you, wherever I go. To say the things I should have said, the things that you should know.
ผมเนี่ยนะฮะ มีอีกเรื่องหนึ่งพี่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลย มีแต่ V Reporter รู้เท่านั้น ผมเนี่ยไปแอบแซบกับพี่เกลมา
คุณไปแซบมาเหรอ
ใช่ ผมให้โอกาสพี่เลือกว่า พี่จะฟังผมเล่า หรือจะฟังพี่เกลดีล่าเล่า
ถามทำไมใครอยากจะฟังแก
เออ <laughs>
เออก็ต้องอยากจะฟังเสียงจริงแล้วก็ตัวจริงจากพี่เกลอยู่แล้ว
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้พี่เกลเนี่ยช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นที่พี่เกลเนี่ยได้สวมวิญญาณเป็นคุณหมอดีไหม้
เฮ ย
นะครับ ให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยดีกว่า
พี่เกลเป็นหมอ
อ๋อ ไปชมกันเลยครับ
คือเรื่องมันเกิดขึ้นตอนช่วงสงกรานต์สงกรานต์แม่บ้านเดียวก็กลับบ้านกันหมด เวลาให้อาหารเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะตะกะมาก มันเหมือนมันแย่งกัน แล้วก็ความที่เขาตะกะแล้วเขากินเร็วอ่ะ เขากินเร็วแล้วเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนขู่ขู่ขู่เสร็จอาหารติดคอ แล้วอยู่ดีๆเขาล้มลงไปเลยอ่ะเขาเริ่มจะเขียวแล้ว เกลก็ทั้งล้วงทั้งทั้งทั้งล้วงทั้งอะไรก็พยายามให้เขาออกแล้วก็อุ้มมาเขย่าอะไรก็ไม่ได้หมาบูลด็อกในปากเขาค่อนข้างจะกว้างๆใช่ไหมคะแล้วก็จับจับแล้วให้ปิดปิดไว้อะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะจับปิดไว้เสร็จก็เอาปากเราเข้าไปแล้วก็เป่า ผู้เป่าแรงๆมันก็โชกออกมาแล้วก็เหมือนกับว่ามันมันหายแล้วก็ลมเข้าไปแล้วเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้น
เอา
เงี้ย
เบรกเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับ
ตอนนี้เรายังมีเวลาเหลืออีกสักหน่อยหนึ่ง
ใช่แล้วฮะ
จะแนะนำให้คุณผู้ชมและก็พี่สองได้รู้จักกับอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดซึ่งคนนี้นี่เป็นชายหนุ่มแต่ว่าเสียงใสมากพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมแล้วครับผม
เขาชื่อน้องนิวครับถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับน้องนิวครับ
อ่านะ ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพชพลวิริยะธนสกุลนะครับผม ชื่อเล่นชื่อนิวครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ คณะบริหารธุรกิจนะครับ ตอนนี้ก็เล่นดนตรีตามร้านอาหารตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีแรกของผมเลยนะครับ ตอนที่ไปเล่นดนตรีครับ ก็มีแบบว่าลูกค้าอย่างเงี้ยครับ มาแบบว่าอุ้ยน้องเสียงเพราะมากเลยเนี่ยพี่หลับตาฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามเอาแล้วพอพี่ลืมตาล่ะอะไรเงี้ย บอกว่าผิดหวังนิดหน่อย
ตะวันละฟ้ามืดตอนเย็นเย็น
ก็เลยแบบเออมันเหมาะกับรอบ
จะเป็นเวลาที่
blind audition ที่แบบว่า กรรมการจะหันหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอืมก็จะไม่เห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ใจ หาย ปลายท้องฟ้า ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มี แต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอรู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ใครจะพูดคนที่จะเลิกจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่พี่ไม่หันมาเนี่ย
ครับ
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าน้องได้สำเร็จวิทยายุทธโดยที่ไม่ต้องเจอพี่ในในแบบของพี่เรียบร้อยแล้วน้องควรจะไปฝึกวิทยายุทธแบบอื่นเลย
ขอต้อนรับสู่สำนักบูตึงครับ feel ได้ เหงารู้สึกเหงารู้สึก
รออะ
รู้สึก
แมนอะ
อะไรเนี่ย
ใครที่จะทำให้ผมลืมเจนนิเฟอร์คิมไปได้แป๊บหนึ่งแล้ว ปุ๊บอยู่กับใครก็ได้ตรงเนี้ย
ลองให้เขาพากเสียงและคุณทำปากตามเดี๋ยวดูดูจะแปลกไหม
เพราะผู้ชายดีๆคงมีแค่ใน นิยาย
แล้วจัดให้สแตมป์สักดอกหนึ่ง
ยังเดินผ่านทุกวัน
ต่อต่อต่อ
ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน
อยู่ที่น้องแล้วล่ะ
ผมกับพี่โจอี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ